มีเจนสี่เออไม่มีแอร์สี่
แอร์สี่ตัวเก่าเขาไม่มีแล้วมีแต่แอร์ห้า
ตัวเก่าไม่มี เป็นตัวนี้ไปเลย
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ก็พานักศึกษาครับผมมาซื้ออะไรเนี่ย ทำไมมันแพงจังเลย เครื่องเรียนทุกวันเนี้ย ใช่ไหมฮะ มันมีถูกกว่านี้ไหม
ถูกสุดแล้วค่ะ
อันนี้ถูกสุดเลยใช่ไหม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเองค่ะ
โอ้ตายขึ้นตามน้ำมันเลยเนาะ อ๋อ อ่ะ ทำไมเครื่องเรียนทุกวันนี้แพงจังเลย เนี่ย
เพราะว่าถ้าเป็นตัวมีสีนี้แล้วก็สีนี้ค่ะ
อ่ะแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย อืม
มีให้เลือกสองแบบ
ใช่จะมีสองสีแหละค่ะ แต่ว่าน้องใช้ความจุเยอะไหมหกสิบสี่เริ่มต้นหรือว่าถ้าถ้าเราจะใช้เก็บไฟล์งานไฟล์เอกสาร
แต่ถ้าตัว ไม่
หรือว่าใช้งานยาวๆเนาะก็แนะนำสองร้อยห้าสิบหกแต่จะเป็นอีกราคาหนึ่งจะบวกไปอีกห้าพันนะใช่ ค่ะ แต่ถ้างั้นก็เริ่มต้นไปก่อนก็ได้ เพราะว่าพี่ก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้
อ่า
พวกไฟล์งานเอกสารถ้าเรากังวลว่าไม่